สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel นะครับ เจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้มากับ B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S นะครับ เป็นตัวฐานแคบนะครับ ปั่นร่องกลางนะครับผม สั่งอันนี้มาใส่หนักเกิน <laughs> สงสัยจะได้ติดพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วครับผม พูดถึงแนะนำนะครับผมการ์ดกันโคลงการล้มกันต้นมันเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับหนึ่งก็คือการพลิกคว่ำเนี่ยมันจะค้ำตัวนี้ก่อนนะครับ ผมเคยแล้วนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้คว่ำปั๊บเลยนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับนี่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 โอ้ดีมากนะครับผมอ่ะไปชมกันการปั่นการทำงานเลยครับผม ปั่นครับใบหยิกใบดังเยอะมากนะครับผมพี่น้อง ให้ทีมงานนะครับ สองสี่หกหกคนนะครับ มาลุย เอาสันคูแล้วก็เราก็ปั่นร่องกลาง คนงานก็จัดการสันคูนะครับลงนะครับผมอ่าไปชมกันเลยครับ เออไม่ติด ปั่นก็ปั่นเกียร์หนึ่งนะครับผม รอบ พี ที โอ ก็ เอาห้าร้อยสี่สิบพอครับผม ไปนะครับ เดี๋ยวนะฮะ <laughs> เออจับถ่ายไม่ได้ครับพี่น้อง เพราะมัน ฝนตกมันมันลื่นนะครับ แล้วก็ปีนสันร่องไปอย่างนี้เลยครับ นี่ปีนสันร่องไปอย่างนี้นะครับ ปั่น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 นะครับ แล้วก็ให้มันเหลือน้อยที่สุดเราเก็บร่องกลางนะครับ จืดจืดจืดนะครับ นี่ เก็บร่องกลางครับผมถอยครับผม วิธีถอยนะครับผม วิธีถอยแล้วก็ต้องปลดปลดล็อกเบรกก่อนนะครับนี่ปลดล็อกเบรกนะครับ เดินหน้ายังไงเหยียบนะครับเบียบเบรกข้างเดียวนะครับหมุนครับผมคราวนี้ ช่วยในการเลี้ยวนะหมุนนะครับผม หมุนไปหมุนไปเข้าร่องนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราไม่เหยียบเบรกเลี้ยวเนี่ยมันก็จะ วอร์มร่องนะครับผม ก็นับหนึ่งสองสามสี่นะครับเว้นเว้นสี่ร่องนะครับเราจะวนวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการเลี้ยวง่ายนะครับพี่น้อง โอ้ยขับมือเดียว ไป let's go เนี่ยฮะ ถ้าเราปัดเราก็จะสะอาดอย่างนี้ครับร่องกลางสะอาดเหลือแต่สันร่องนิดหน่อยแล้วก็เนี่ย พี่ๆนะนะนะทีมงานนะครับผม ทีมงานเสี่ยตั้มรถไถซิ่งนะครับจัดการให้นะครับผม ใบด่างเยอะใบหยิกและอย่างเยอะนะครับไม่เป็นไรครับ บำรุงทางใบเอาครับผม มันก็มีหัวเหมือนกันนะครับ อย่างมีหัวน่ะขุดเทียบกันเนี่ย หัวอ่าใบปกติเนี่ย อาจจะอยู่ประมาณ สิบ สิบหัวเนาะใบหยิกก็อยู่ประมาณหกเจ็ดหัว นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ จะให้ถอนทิ้งมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะลงทุนไปแล้วนะครับ ก็ลำบากอย่างนี้ครับพี่น้อง ครับการวิ่งก็เนี่ย ข้างนึงก็เหยียบงูนิดๆนะครับ ข้างนี้ก็เหยียบงูนิดๆเหมือนกันนะครับผม แต่แนะนำให้ ก็คือดินมันหมาดๆนะครับ อันนี้ผม รอไม่ได้ เพราะว่าเป็นเกษตรวันหยุดนะครับผมหยุดได้วันเดียว <laughs> ก็เลยต้องมาผ่อนปั่นแบบตอนเละๆอย่างนี้เลย ทำให้บังคับรถยากนะครับอย่างนี้ นี่ อ่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งคลิปเนาะ เดี๋ยวไปชมหน้างานไถ แล้วก็จะมาให้ดูการปั่นปั่นเสร็จแล้วเหลือเหลือเก็บร่องกลางมันจะเก็บได้ขนาดไหนนะฮะ อ่ะสวัสดีครับรอติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับผม